พายุลูกเล็กเข้าใกล้ ด้านอุตุฉบับที่ 6 ร่องฝนพาดทับ ลมตะวันออกฝนตกหนัก วันนี้แรงสุด 70% 4 ภาคพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกเล็กที่เคลื่อนตัวอยู่ใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย คือฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะบริเวณฝั่งอันดามัน ฟ้าฝนเมืองไทยจากลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุม 70% รวมถึงแนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในบางพื้นที่ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และมีฝนตกหนัก จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบายกันเกิดขึ้นนะครับในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ ก็เกิดน้ำท่วมขังรอระบายตั้งแต่ 16 นาฬิกาที่ผ่านมา โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่แยกขวงสิงห์มีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณพื้นผิวการจราจร ซึ่งเป็นน้ำท่วมขังรอระบายนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำโคลนที่ถูกพัดเข้ามาทับถม ในส่วนของน้ำท่วมในช่วงที่แล้ว ดังนั้นนะครับจึงเกิดการอุดตันในด้านของท่อระบายน้ำก็อาจจะเป็นไปได้ อีกส่วนนะครับที่เชียงใหม่เช่นกัน ฝนถล่มลงมาอย่างหนักตั้งแต่ 15 นาฬิกา ก่อนที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นทำให้เกิดต้นไม้หักโค่นล้มทับรถยนต์ ที่จอดอยู่บริเวณพื้นที่ข้างถนน และมีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 1-2 ชั่วโมง สถานการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณนมสดจอมป่วนฮ่งฮ่ง นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ 14 ตุลาคม 2567 บริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนตกหนัก ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่าง สาเหตุและปัจจัยก็เนื่องมาจากในด้านของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่าง ดังนั้นนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างที่ยังคงมีความชื้นเหลืออยู่ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลางทางตอนล่าง รวมถึงภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง ยะลา ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สตูล สงขลา ปัตตานี นราธิวาส กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีฟ้า พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนในวันพรุ่งนี้ 15 ตุลาคม 2567 ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่าง จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญ เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่เช่นกันนะครับในวันพรุ่งนี้ 15 ตุลาคม 2567 นอกจากนั้นแล้วนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ซึ่งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 6 ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก กระทบในวันนี้ 14 ตุลาคม 2567 เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์ แจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ร่องมรสุมพาดผ่านอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จะทำให้มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่มบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ซึ่งในวันนี้ฝนมากที่สุด 4 ภาค 70% ของพื้นที่นะครับ คือบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ภาคใต้ฝั่งอันดามันและกรุงเทพมหานครปริมณฑล รองลงมาอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ ที่ภาคกลาง 20% ของพื้นที่ที่ภาคเหนือ และ 10% ของพื้นที่ที่ภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณนครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลซึ่งมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกเล็กที่หมุนเวียนอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันของประเทศไทยนะครับดังนั้นจะดึงในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ให้พัดมาเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่บริเวณภาคใต้นะครับ ขอให้ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ